พระอุบลวรรณาเถรีเกิดในสกุลเศรษฐี ในกรุงสาวัตถี มารดาบิดาได้ตั้งชื่อนางว่าอุบลวรรณา เพราะนางมีผิวพรรณเหมือนกลีบอุบลขาบ เมื่อนางเจริญวัย พระราชาและเศรษฐีทั้งหลายทั่วชมพูทวีปส่งบรรณาการไปสู่สำนักของเศรษฐีเพื่อสู่ขออุบลวรรณา เศรษฐีคิดว่าไม่สามารถเอาใจของคนทั้งหมดได้ จึงคิดอุบายแล้วเรียกบุตรสาวมาถามว่าจะบวชได้หรือไม่ คำของบิดาได้เป็นเหมือนน้ำมันที่ต้มแล้วตั้ง100 ครั้ง แล้วนำมาราดลงบนศีรษะ เพราะนางมีภพสุดท้ายแล้ว นางจึงรับคำของบิดาด้วยความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ผู้เป็นบิดาจึงพานางไปยังสำนักของภิกษุณีแล้วให้บวช เมื่อนางอุบลวรรณาบวชได้ไม่นาน ก็ถึงวาระที่จะต้องไปทำความสะอาดโรงอุโบสถ นางได้จุดประทีปเพื่อขจัดความมืด แล้วทำความสะอาดในโรงอุโบสถ เห็นเปลวไฟที่ดวงประทีปแล้วยึดถือเอาเป็นนิมิต ขณะที่กำลังยืนอยู่นั้น ได้เข้าฌาน มีเตโชกสิณเป็นอารมณ์ แล้วกระทำฌานนั้นให้เป็นฐานเจริญวิปัสสนา ก็ได้บรรลุอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาและอภิญญาทั้งหลาย ณ ที่นั้นเอง เมื่อพระเถรีสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ได้เที่ยวจาริกไปยังชนบทต่างๆ แล้วกลับมาพักที่ป่าอันธวัน สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้ายังไม่ได้ทรงบัญญัติห้ามภิกษุณีอยู่ในป่าเพียงลำพัง ประชาชนช่วยกันปลูกกระท่อมไว้ในป่า ถวายเป็นที่พักแก่พระเถรี กล่าวถึงฝ่ายนันทมานพผู้เป็นลูกของลุงของพระเถรีนั้น มีจิตหลงรักพระเถรีตั้งแต่ยังไม่บวช เมื่อทราบข่าวว่าพระนางจะมา เขาจึงไปสู่ป่าอันธวันก่อน แล้วเข้าไปสู่กระท่อม ซ่อนอยู่ภายใต้เตียง เมื่อพระเถรีมาแล้ว เข้าไปสู่กระท่อม ปิดประตู นั่งลงบนเตียง เมื่อสายตาพระเถรีไม่ปรับกับความมืด เพราะมาจากกลางแดดในภายนอก นันทมนพจึงออกมาจากภายใต้เตียง ขึ้นเตียงแล้ว ถูกพระเถรีห้ามอยู่ว่า คนพาลเธออย่าชิบหายเลย คนพาลเธออย่าชิบหายเลย แต่นันทมานพก็ไม่ยอมเชื่อฟังได้ทำการข่มขืนพระเถรีเมื่อสมปรารถนาแล้วก็หนีไป แต่หนีไปได้ไม่ไกลแผ่นดินใหญ่ก็มีอาการประหนึ่งว่าไม่สามารถจะรองรับน้ำหนักของเขาไว้ได้ จึงอ่อนตัวยุบลงแล้วนันทมานพก็จมดิ่งลงในแผ่นดินไปเกิดในอเวจีมหานรก ฝ่ายพระอุบลวรรณาเถรีก็ไม่ได้ปิดบังเรื่องราวที่เกิดขึ้น ได้บอกแจ้งเหตุที่เกิดขึ้นกับตนนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย เรื่องของพระเถรีก็ทราบถึงพระบรมศาสดา พระพุทธองค์ได้ตรัสพระคาถาว่า คนพาลย่อมร่าเริงยินดีในบาปกรรมอันลามกที่ตนกระทำ ประดุจว่าดื่มน้ำผึ้งที่มีรสหวาน จนกว่าบาปนั้นจะให้ผล จึงจะได้ประสบกับความทุกข์เพราะกรรมนั้น เมื่อกาลเวลาล่วงเลยไปภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมเกี่ยวกับเหตุการณ์ของพระอุบลวรรณาเถรีนั้นว่า ท่านทั้งหลายเห็นทีพระขีณาสพทั้งหลายคงจะยังมีความยินดีในกามสุขคงจะยังพอใจในการเสพกาม ก็ทำไมจะไม่เสพเล่าเพราะท่านเหล่านั้นมิใช่ไม้ผุ ไม่ใช่จอมปลวก อีกทั้งเนื้อหนังร่างกายทั่วทั้งสรีระยังสดอยู่ดังนั้นแม้จะเป็นพระขีณาสพก็ชื่อว่ายังยินดีในการเสพกาม พระบรมศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามทรงทราบเนื้อความที่ภิกษุเหล่านั้นสนทนากันแล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายพระขีณาสพทั้งหลายนั้นไม่ยินดีในกามสุขไม่เสพกามเปรียบเสมือนหยาดน้ำตกลงบนใบบัวแล้วไม่ติดอยู่ย่อมกลิ้งตกไป และเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ผักกาดย่อมไม่ติดตั้งอยู่บนปลายเหล็กแหลมฉันใด ขึ้นชื่อว่ากามก็ย่อมไม่ซึมซาบไม่ติดอยู่ในจิตของพระขีณาสพฉันนั้นเหมือนกัน ต่อมาพระศาสดารับสั่งให้เชิญพระเจ้าปเสนทิโกศลมาแล้วตรัสว่า แม้นคุณธิดาทั้งหลายมาบวชแล้วย่อมอยู่ในป่าอาจถูกคนลามกมาเบียดเบียนและทำร้ายภิกษุณีเหล่านั้นผู้อยู่ในป่าได้เพราะฉะนั้นพระองค์ควรทำที่อยู่ภายในพระนครแก่ภิกษุณีสงฆ์ พระราชาเมื่อได้ฟังพระดำริแล้วทรงเห็นด้วยจึงรับสั่งให้สร้างที่อยู่เพื่อภิกษุณีสงฆ์ที่ข้างๆของพระนคร แต่นั้นมาภิกษุณีทั้งหลายย่อมอยู่ในละแวกบ้านเท่านั้น ฝ่ายพระอุบลวรรณาเถรี ปรากฏว่าเป็นผู้ชำนาญในการแสดงฤทธิ์ต่างๆ ดังจะเห็นได้ในวันที่พระบรมศาสดาทรงกระทำยมกปฏิหาริย์ พระเถรีกราบทูลอาสาขอแสดงฤทธิ์เพื่อต่อสู้กับพวกเดรัจฉีแทนพระพุทธองค์ด้วย และทรงอาศัยเหตุนี้ จึงได้ทรงสถาปนาพระอุบลวรรณาเถรีนี้ไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในฝ่ายผู้มีฤทธิ์และเป็นอัครสาวิกาฝ่ายซ้าย